สวัสดีครับผมเหงียเชอรี่วันนี้พามาดูลูกหน้าไม้ที่นิยมใช้กับ medieval crossbow หรือว่าหน้าไม้ตรงยุคกลางนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างมาจริงๆก็มีหลายหัวเลยนะครับนี่ครับที่นิยมบ่อยๆนะครับเราจะเห็นก็คือเป็นหัวแบบ quarrel นะครับหรือแบบเจาะเกราะนะครับนี่หัวเขาจะมีลักษณะเหลี่ยมแล้วก็แหลมนะครับจะมีความตันมากเลยนะครับเหมาะกับการใช้ในการเจาะเกราะนะครับนี่ครับรูปแบบ quarrel นะครับอันนี้จะนิยมใช้ที่สุดเลยนะครับ ตัวต่อมาหัวแบบ broadhead นะครับหรือแบบหัวแบบคมนะครับ ตัวนี้มีเงี่ยงข้างหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็สำหรับเป้าหมายอ่อนหรือว่าล่าสัตว์นะครับนี่หัวแบบ broadhead นะครับ ตัวต่อมาหัวสำหรับยิงไฟนะครับ หรือว่าเป็นลูกหน้าไม้เอาไว้จุดไฟนะครับ ตัวนี้นี่ครับก็จะมีการต่อให้มันยาวขึ้นนะครับ เพื่อกันไม่ให้ไฟเนี่ยมันไปโดนตัวก้านนะครับตัวนี้แล้วก็ปักเข้าไปในวัสดุนะครับ จะนิยมใช้เช่นการล้อมเมืองนะครับ หรือว่าการรบทางเรือนะครับพวกที่มันมีไม้เยอะๆนะครับเขาจะใส่เชื้อไฟแล้วก็จุดแล้วก็ยิงออกไปนะครับ คล้ายๆกับลูกธนูไฟนะครับนี่ครับลูกหน้าไม้ไฟนะครับ ตัวต่อมาหัวแบบ blunt นะครับ หรือว่าหัวทื่อสำหรับล่าสัตว์นะครับนี่เป็นแบบเหมือนลูก blunt arrow เลยนะครับ เป็นหัว blunt เหมือนกันนี่ครับก็เห็นได้ว่าตัวลูกหน้าไม้เนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับ ตามจุดประสงค์ในการใช้งานครับผม